สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขับจากเอ่อวันนาคำตันหรือว่านางนะนางวันนาเบิกเด้อค่ะเด้ออยู่ประเทศอังกฤษมากินนี่ตำหัวสวีทเด้อจ้าเด้อ นี่ แซ่บๆข้อยคิดว่าบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว <laughs> ช่วงนี้ว่าลดหุ่น มากินกับผักมื้อนี้บ่มีหยังหลายดอกค่ะ คือว่าจักไว้ตอนแรกจักหัวสวีทว่าใส่อั่นตู้เย็นไว้ว่า สิเอาไว้ตำกินมื้อใหม่แต่ว่า <laughs> พอแต่เห็นพอแต่เห็นเส้นนั้น พอแต่จักแล้วมันโอ๊ยอยากบัดนี้ตำจ้ะ แซ่บๆคือเก่า แซ่บมื้อนี้มีก็ มีแต่ผักส่ำนี้ล่ะค่ะบ่ได้ไปซื้อหยังหลายฝนตกบ่อยากออกไปจื้นหือหยัง อากาศก็ อยู่อังกฤษก็อากาศผีเข้าผีออกเด้อค่ะ บัดสิดีก็ดีบัดแย่ก็แย่ เช้าแดด บ่ายมาฝนตก ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ คันตกมาก็หนาวโลดฝน อันคลิปก็ลองเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วล่ะซุเทื่อบ่อั่น บ่บ่ work ปานใดก็แนวคนบ่เคยเฮ็ดเนาะ แต่อยากอายเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็เหงา เว้าอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะเนาะ เว้ากับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งบ่ได้ติดตามกันเด้อจ้าเด้อ อิหยังผิดพลาดไปก็ขออภัยในเด้อค่ะเด้อ คนเราบ้านนอกเนาะ มาอยู่ต่างถิ่นก็หาแนวกินแนวอยากไปจั่งซั้นล่ะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากไป กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน <laughs> แต่นี่รู้สึกว่าสิกินสิอยู่เพื่อกิน เฮ็ดบ่เป็นดอก ตัดตรงตัดต่อก็บ่เป็นนำบ้านเพิ่น อยากเฮ็ดโดนแล้วล่ะแต่ก็บ่กล้า แต่เดะพอดีมีโอกาสก็ ลองเบิ่งเนาะเผื่อมีคนติดตาม โหลดไปแล้ว <laughs> คลิปสองคลิป สามคลิปแหมมีคนเบิ่งอยู่สองสามคนตัวนั้นเป็นคลิปเก่าดอกอัดไว้เบิ่ง คลิปสั้นๆ ก็ได้วีซ่าติดตามสามีมา เดือนมีนาเดินทางวันที่ ยี่สิบสอง มีนา ก่อนหน้านั้นกว่าสิได้วีซ่าก็โอ้ย ผู้เพิ่นง่ายก็คือจะง่ายง่ายพอพอเจ้าของปึ๊บก็ว่า คือจั่งมันบ่ผ่านเนาะเอกสารหยังก็คือจั่งให้คือกันอยู่เนาะ มันก็คือว่ามันก็สิมี หม้องขาดเหลืออยู่หม้องหั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ผ่านบัดนี้รอบนี้ก็ทุกอย่างเอกสารทุกอย่างครบพร้อม ก็ได้ ได้วีซ่าติดตามสามีมา เพราะลูกต้องเข้าเรียนแล้ว เพิ่นสี่ขวบ แล้วนี่ก็ เพิ่นสิได้กลับไปโรงเรียนกับวันที่หนึ่งกันยายน นี่แหละค่ะทางรัฐบาลเพิ่นประกาศแล้วว่าเด็กน้อยต้องกลับไปเรียน ก็บ่อยากกลับปานใดดอก <laughs> ก็เนาะ ผัวก็ว่าให้ลูกไปเรียน มันสิได้มีหมู่ เพิ่นอยู่แต่กับแม่ กับพ่อก็บ่มีหมู่หรอก หมู่เพิ่นก็พู้นล่ะ YouTube เบิ่งการ์ตูนแหน่ Peppa Pig แหน่ เบิ่งฮอด เบิ่งเทิงโทรศัพท์เทิงอ่า โทรทัศน์ การ์ตูน โทรศัพท์ก็มี limit อยู่ค่ะให้เพิ่นเบิ่ง ก็ปิดเครื่องมันนี่ตัวว่าแบตเบิด <laughs> มันบ่กับ ปิดเน็ตไว้ เพราะมันหมุนลมควงลมควงโหลดบ่ได้นางก็บ่เบิ่งอ่ะ ก็ค่อยเว้าค่อยสอนเอานะคะนะ นี่ก็แซ่บเผ็ด บักพริกแช่ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เพราะ เอาไว้ใน ตู้เย็นช่องธรรมดานะมันสิหมู่มันสิขึ้นรา ซื้อมาหลายแล้วมันสิกินมันกินบ่เบิดกินบ่ทันนะคะ เลยเอา ใส่อันนี้ ช่องฟรีซไว้แกะ ขวนออก สิแสบใส่เด้ข่อยมัน ห่วงว่าเจ้าของลดหุ่นก็เลยบ่ค่อยบ่ได้ตำกิน เพราะคันกินแล้วส่วนมากข้อยก็สิลวก เส้นข้าวปุ้นเส้นหมี่ใส่ แซ่บเกิน กินบัดนี้โอ้ย กินเทื่อหนึ่งขึ้นสามโล ลดเทื่อละขีดก็ยังยากมื้อหนึ่งก็ได้ เออมื้อหนึ่งเถาะอาทิตย์หนึ่ง ลงขีดหนึ่งตีกลับกินกิโล แซ่บค่ะพะพี่น้อง บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว ซื้อไก่มา ว่านว่าสิเฮ็ดเอาไว้ทอดให้ลูกสาว สัตว์เปิดออกมาโอ๊ยกิน ทั้งทั้งที่บ่ทันเบิดอายุเด้ เดี๋ยวเอาถิ่ม ผัวบอกว่าเอาถิ่ม <laughs> ฉันบ่กินเด้อว่าซั่น ก็เลยเอาจิ้ม บ่ทันได้ไป ห้างอีกอยู่ฝนตก บ่มักจื้น บ่ชอบบ่ชอบ จื้นถืออย่างเงี้ย มามามากินส้มตำนำกัน ก็แนะนำตัวเนาะ ชื่อเล่นก็ชื่อหน้า นางวรรณเบิกหรือนางวรรณคำตัน นะคะเด้อ แม่ของน้องลอล่า สามีคนอังกฤษ อายุสี่สิบปีเฒ่า เฒ่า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  อายจักหน่อยได้มาเฮ็ดคลิป ตอนเฒ่า จังไดเนาะ บ่มีเวียกว่าเท่านี้ เดี๋ยวเฮ็ดเวียกแล้วก็สิมานั่งไลฟ์สด ก็มาติดตามกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า บ่ว่างสิได้เฮ็ด ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สู่กินเนาะ มื้อนี้ก็กินส้มตำ มันคือกับผัก ผักกาด แซ่บ ภาษาอังกฤษก็พองูๆปลาๆล่ะพ่อพี่น้องพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พอส่ำนั้น พอได้เว้ากับเขาเจ้ารู้เรื่องพอแค่ว่าได้ไปไสมาไสบางอย่างก็บ่รู้ดอก เรียนรู้ไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอแนะนำตัวได้เท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าอิหยังผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยเด้อค่ะเด้อ อาจสิบ่ ดีปานใดแต่ก็ สิพยายามปรับปรุงค่ะ <laughs> นี่เป็นคลิปแรกๆนี่คลิปแรกเลยที่ว่ายาว นอกนั้นก็มีแค่นาทีสองนาทีแต่มันบ่เบิด <laughs> ก็บ่โหลดลงโหลดลงไปแล้วเขาเจ้าเบิ่งแล้วเขาเจ้าสิว่าเอ้ออีอันนี้มันเฮ็ดอิหยัง <laughs> ก็ขอให้มาติดตามกันเด้อค่ะเด้อ สาวอีสานคนศรีสะเกษเด้อค่ะเด้อ ก็ แค่นี้เนาะ ขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องติดตามกันนะเด้อกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งติ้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 ง subscribe ให้หนูนะเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ